เรามาทวนกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ หลังจากนั้นพระมหากัสสปะเถระ ก็ได้นั่งสมาธิคชาสมาบัติ หลังจากที่ ท่านแสดงธรรม เป็นครั้งสุดท้ายให้กับญาติโยมที่ติดตามมานะจ๊ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า หากเราสิ้นอายุสังขาร เข้านิพพานเมื่อใด ขอให้ภูเขาทั้งสามลูกนี้ จงมารวมกันเป็นภูเขาลูกเดียว เพื่อบรรจุร่างของเราเอาไว้อยู่ภายใน และเพื่อรอวันเวลาที่พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเสด็จเดินทางมาสลายร่างเรา บนฝ่าพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ มาถึงจุดนี้นี่โอ้พวกเราบางคนจนถึงหลายคน แอบสงสัยว่าทำไมพระมหากัสสปะเถระ ถึงได้ตั้งจิตอธิษฐานลงไปเช่นนั้น ทั้งๆที่ท่านสามารถปรินิพพานด้วยอาการปกติอย่างที่พระอสีติมหาสาวก รูปอื่นๆก็ทำกัน แต่ท่านกลับไม่ทำและเลือกที่จะ ให้ พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จเดินทางมาสลายร่างให้กับตัวท่านโดยฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์ นี่ทวนนะจ๊ะ ถ้าเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้นอีก เราก็จะพบว่าจริงๆแล้วนะ พระมหากัสสปะเถระ ท่านไม่ได้มีความคิดที่จะไปรบกวน หรืออาจเอื้อมให้พระศรีอริยเมตไตร ซึ่งไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สุดท้ายของภัทรกัปนี้ เสด็จมาสลายร่างท่านแต่อย่างใด ไม่อาจเอื้อมขนาดนั้น แต่ที่ท่านตั้งอธิษฐานจิตลงไปเช่นนั้นก็เป็นเพราะ ท่านได้เห็นถึงบุพกรรมในอดีต ที่ตัวท่านและพระศรีอริยเมตไตรได้เคยกระทำร่วมกันมา คือในสมัยที่ตัวท่านเกิดเป็นช้างมงคลพระที่นั่ง ส่วนพระศรีอริยเมตไตรทรงเกิดเป็นนายหัตถาจารย์ แต่นั้นเมื่อเรื่องราวทั้งหมด ของทุกชีวิตในโลก สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายยังตกอยู่ภายใต้ กฎแห่งกรรม หรือ the law of กรรมมา จึงไม่มีผู้ใดที่จะสามารถ พ้นวิบากกรรมตรงนี้ไปได้ แม้แต่ผู้ที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ก็ ยังเจอวิบากกรรมนี่นะจ๊ะ หรือพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็จะต้องเจอเช่นเดียวกัน ก็ยังไม่สามารถที่จะ พ้นจากวิบากกรรมในอดีตที่แต่ละพระองค์ ทรงเคยจะกระทำผิดพลาดเอาไว้ได้ แต่ว่าทำกิเลสให้หมดสิ้นไปได้ เพื่อการไม่เกิดต่อ นี่เมื่อหมดกิเลสก็หมดกรรม หมดกรรมก็หมดวิบากคือผลของกรรมที่จะมีในภพชาติต่อๆไป เพราะก็ไม่ได้มาเกิดแล้ว ผังแห่งการเกิดลื้อสะบั้นเกลี้ยงเสี่ยงไปเลยนี่นะจ๊ะ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ จึงทำให้ พระมหากัสสปะเถระ ตั้งจิตอธิษฐานการปรินิพพานลงไปเช่นนั้น คือ ขอให้ภูเขา
กุกุตะสัมภาตะ บรรพต
จากกุกุตสัมปตะบรรพต รวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อเก็บร่างของท่าน และรอวันเวลาแห่งเวลาให้พระศรีอริยเมตไตร จะได้เดินทางมาสลายร่างท่านบนฝ่าพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ และในทันทีที่พระมหากัสสปะปรินิพพานลงไปแล้ว ภูเขาทั้งสามลูก ก็ได้เคลื่อนมารวมกันประดุจมีชีวิต จนกลายเป็นภูเขาลูกเดียวตามคำอธิษฐานจิตของท่าน นี่เนาะตามทันไหม เอาอีกไหม
เอาอีก
และเมื่อใด ที่กาลเวลาได้ล่วงมาจนถึงยุคของพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คืออีกหนึ่งอสงไขยเศษ นี่นะจ๊ะข้างหน้านี้นะจ๊ะ พระองค์ก็จะทรงเสด็จมาสลายร่างให้แก่พระมหากัสสปะเถระ ซึ่งร่างท่านได้ถูกบรรจุอยู่ในภูเขา
กุกุตะสัมภาตะบรรพต
กุตสัมปตะบรรพตแห่งนี้ที่ตัวของพระองค์เองนี่นะจ๊ะ ตอนนี้ยังอยู่ตรงนั้น นี่ สำหรับเรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตรที่ได้กล่าวมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความอัศจรรย์ของสภาพแวดล้อมดินอากาศฟ้า รวมถึงรูปร่างหน้าตาและความเป็นอยู่ของมนุษย์ในยุคนั้นเป็นต้น ที่มันเป็นความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเราคงจำได้ใช่ไหมจ๊ะ แต่จะบังเกิดขึ้นไม่ได้เลยแต่หากพระองค์ หมายถึงพระศรีอริยเมตไตรจ้ะ ถ้าพระองค์ไม่ได้บำเพ็ญปรมัตถบารมี และอธิษฐานจิตเพื่อตั้งความปรารถนา ในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาหลายพระองค์ทีเดียว เราคงจำได้
ผ่านมา2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่าพระองค์
ครับ
นี่เนาะ เรียกว่ากล่าวทุกพระองค์เลย หรืออย่างน้อยกับพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง
ครับ
นี่จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะได้ฟังเรื่องราวในส่วนนี้ เราลองมาศึกษาและทบทวนถึงความยาก ในการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันก่อน ดีไหม
ดีครับ
ส่วนว่าจะยากขนาดไหน
ติดตามตอนนี้เลย
โอเค ก็ต้องเช็คเรตติ้งกันไปก่อน <laughs> สำหรับการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น แต่ละพระองค์จะต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างบารมีที่ ยาวนานมาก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  มัชทีเดียว
ครับ
ซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ออกตามระยะเวลาในการสร้างบารมี ของแต่ละพระองค์เป็น3ประเภท ได้แก่พระปัญญาธิกะพุทธเจ้า จะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมีเนี่ยกว่า
20
ใช่ คำเต็มๆคือ20อสงไขยมหากัปกับอีกเศษแสนมหากัป แต่เราจะคุ้นกับคำว่า20อสงไขยแสนมหากัปเราจะพูดย่อ ไอ้ตรงย่อเนี่ยมักจะเข้าใจ ยาก แต่ถ้า20อสงไขยมหากัป กับเศษ อีกแสนมหากัป เราจะได้มาขยายความว่าอสงไขยคืออะไรมหากัปคืออะไร
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
หรือเราจะให้มัน มึนๆงงๆไม่ยอมกงกงอะไรนะ
ไม่ยาว ไม่
และผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่า 512,027 พระองค์
โอ้
คือ 500,000 เศษ
ครับ
โอ้แล้วกว่าพระองค์จะบังเกิดขึ้นนี่มันสิยากมาก
ครับ
และคูณได้ 500,000 เศษ
โอ้
นี่ เราจะได้รู้กว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ ประเภทที่สองพระสัทธาธิกะพุทธเจ้า จะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมีกว่า40อสงไขยมหากัปกับ จากกับอีกแสนมหากัป และผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กว่า 1,024,055 พระองค์ หรือ1 ล้านเศษ นี่จ้ะ1 ล้านเศษ โอ้กว่าจะเป็นพระสัทธาธิกะพุทธเจ้า มันจะยากเห็นไหมจ๊ะ
ครับ
แต่ละพระองค์ก็ยากอยู่แล้วนะ คูณในล้านเศษ
โอ้
นี่จ้ะ นี่พิมพ์ผิดมั้งเนี่ย ผิดเนี่ย ต้องวิริยะธิกะ ประเภทที่สามพระวิริยะธิกะพุทธเจ้า
ครับ
ซึ่งพระศรีอริยเมตไตรจัดเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเภทพระวิริยะธิกะพุทธเจ้า จะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมีกว่า
80 อสงไขยมหากัป กับแสนมหา
ถูกต้องจ้ะ และผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กว่า
2 ล้าน
จะ2 ล้านกว่าพระองค์ 2,048,109 พระองค์หรือ2 ล้านเศษ
โอ้
นี่ แปลว่าการเจอพระศรีอริยเมตไตรนี่ มีบุญมาก สิ่งแวดล้อมกันเลิศ ต้องมีบุญมากนะในตัวมีบุญมากเพราะเราสั่งสมบุญมาก
ครับ
ถ้านานๆทีนี่ มันจะยากมาก
ครับ
ต้องสั่งสมกันไปทุกวันเลย
ครับ
ดวงบุญในตัวนี่จะทำให้ โอ้ใจของเราเนี่ยถูกกลั่นให้บริสุทธิ์ ใจจะใสใส บริสุทธิ์สวยงาม ก็จะปรุงให้ร่างกายสวยงามด้วย ปรุงวาจาให้ไพเราะ เสียงเพราะ ลึกก้องกังวานหยดย้อยไม่แหบไม่เครือไม่พลาด
ครับ
นี่นะ แล้วก็ปรุงสิ่งแวดล้อม ดินอากาศฟ้า คนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเหล่านั้น ให้ สวยสดงดงาม ปานเมืองสวรรค์ทีเดียว นี่นะ
ครับ
บุญนี่สำคัญจ้ะสำคัญมาก สวรรค์ในเมืองมนุษย์ที่ยังมีกายมนุษย์หยาบอยู่ สำหรับคำว่าอสงไขยนั้น เราก็ได้ยินมา นานทีเดียว
ครับ
เรามาศึกษากันสักนิดหนึ่ง ก็คือจำนวนที่กำหนดไว้แทนระยะเวลาอันจะนับจะประมาณไม่ได้
อืม
ซึ่งก็ได้มีผู้เปรียบเทียบหน่วยของอสงไขยเอาไว้ว่า เหมือนมีฝนตกหนัก อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลย
ครับ
คือฝนตกทั้งวันทั้งคืน
เออ
เป็นระยะเวลายาวนานถึง3 ปี ทั้งวันทั้งคืนทุกวันทุกคืน
เออ
3 ปี
โอ้
พันกว่าวัน
ครับ
จนกระทั่งน้ำฝนท่วมเต็มขอบจักรวาล หรือขอบ ของภพสาม สำหรับเรื่องราวของจักรวาลตามหลักพระพุทธศาสนานั้น เอาไว้ครูผู้ใหญ่กล่าวรายละเอียดกันในภายหลัง เอาว่าให้เราคุ้นกันว่าฝนที่ตกมาทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืน3 ปี ฝนท่วมเต็มขอบจักรวาล เอางี้ไปก่อนนะ นี่จะ <coughs> นี่ยังไม่กล่าวตอนนี้จะกล่าวไปหลังเพราะเรื่องราวค่อนข้างจะละเอียดถึงละเอียดมาก อีกทั้งในตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องหน่วยของอสงไขยอยู่ เดี๋ยวเกรงว่าจะสับสน ถ้าพูดเรื่องจักรวาลอีก ส่วนการจะกล่าวถึงเมื่อไหร่นั้น ก็ให้นักเรียนอนุบาลเนี่ย ติดตามกันเองกันแล้วกัน นี่นะ <laughs> อาจจะทูบโลหรือทูทูทูบโลอะไรเงี้ย จากนั้นให้ลองคำนวณนับเม็ดฝนทั้งหมดที่ตกลงมากว่า3 ปีที่เต็มจักรวาลนั้น ว่ามีจำนวนกี่เม็ด มีจำนวนเท่าใดใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ถ้านับได้เท่าไหร่ นั่นแหละคือจำนวนระยะเวลาในหนึ่งอสงไขย นี่คือเป็นข้ออุปมานะจ๊ะ ตามทันไหม เอาอีกไหม ส่วนคำว่ามหากัป มหากัปนั้น คือหน่วยนับระยะเวลา ที่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปครบหนึ่งรอบ โลกเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลาย หนึ่งรอบ นี่เนาะ เก่งมาก <laughs> มันก็มาฟังในโรงเรียน <laughs> นี่นะ ถ้ากลางวันเขาเรียกแมลงวัน แต่มันมากลางคืนแมลงคืน <laughs> ระยะเวลาในมหากัปหนึ่งหนึ่งนั้นถือว่ายาวนานมากๆหากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ เราคงต้องนึกตามคำอุปมาเปรียบเทียบ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ ส่วนพระองค์จะอุปมาเปรียบเทียบระยะเวลาหนึ่งมหากัปไว้อย่างไร มีอีกไหม
มีครับ ต่อตอนนี้เลยครับ
เราก็ต้อง สอบถามดูก่อน
ครับ
นี่นะจ๊ะ มีป่ะจ๊ะ
มีครับ
เอารู้ได้ไงว่า
เห็นในตัว
โอเคโอเค เนี่ยครูไม่ใหญ่ยังไม่ขัดใจเลย เห็นไหมจ๊ะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลาย ด้วยความที่ระยะเวลาหนึ่งมหากัป คือช่วงระยะเวลาที่โลกเกิดขึ้น ตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปจนครบหนึ่งรอบ หนึ่งมหากัปนะจ๊ะ กินระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเห็นนะ ต้องยาวไปเรื่อยๆยาวนานมากๆเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสอุปมาเนี่ย เปรียบเทียบระยะเวลาในหนึ่งมหากัปเอาไว้ ซึ่งก็มีปรากฏเป็นพุทธวจนะอยู่ในพระไตรปิฎก โดยสามารถสรุปใจความให้เข้าใจง่ายๆได้ดังนี้ว่า อุปมาดังมีภูเขาหิน ภูเขาหินแท่งทึบ ลูกใหญ่ ที่ไม่มีช่องไม่มีโพรง ซึ่งมีขนาดความกว้างความยาวและความสูง ด้านละ1 โยชน์ หรือประมาณ16 กิโลเมตร ลูกบาศก์โยชน์ ในทุกๆ100 ปี ไม่ใช่ทำทุกวันนะจ๊ะ ไม่ใช่ทำทุกเดือน ไม่ได้ทำทุกปีแต่ว่า100 ปีมีอารมณ์ครั้ง ตามทันไหมจ๊ะ ในทุกๆ100 ปี จะมีบุรุษ นำเอาผ้าเนื้อดี จากแคว้นกาสี มาลูบภูเขาหินแท่งทึบนี้ลูกนี้หนึ่งครั้ง ลูบนะ ลูบเบาๆลูบไปเรื่อยๆ100 ปีครั้งหนึ่ง <laughs> จะได้รู้ว่ามันนานยาวนานแค่ไหน ทำจะอี้หนอ อย่างนี้ มาได้ก็ตามที่ภูเขาหินแท่งทึบ ที่มีความกว้างความยาวและความสูงด้านละ1 โยชน์ลูกนี้ สึกกร่อนจนมีสันฐานที่ราบเรียบเสมอกับพื้นดิน เมื่อนั้นช่วงระยะเวลาของหนึ่งมหากัป ก็ยังไม่ถึงการหมดสิ้นไป แม้ตีแล้วยังไม่หมด นี่ทำให้ครูผู้ใหญ่เนี่ย ก็ ไม่อยากตั้งประเด็นนะ ว่าจะต้องใช้กี่ลูก กี่ลูกบาทโยชน์ มีไหม ไม่มี
ไม่มีครับ
ฮะ มีไหม ก็มันไม่มีอ่ะ
จะ ไม่ได้หายไม่ได้ย้ายแต่มันไม่มีไม่ได้หนี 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 ไม่ได้หายไม่ได้ย้ายแต่มันไม่มี
สวัสดีครับ ไม่มี ไม่มี ไม่จ่าย ก็แค่เงิน 2-3 พัน โทษนิดเดียวทำเป็นเรื่องใหญ่ บอกแล้ว ถ้าฉันมี จะคืนทันทีทั้งต้นและทั้งดอก ไม่ต้องมาทวงบอกไปเลยตอนนี้ไม่มี
โอ้เจ้านี่พอที่ไม่ต้องมาแย่ตอนนี้กำลังแย่ ทุกวันมันก็ไม่มีโอ้เจ้านี่ยืมมาไม่นานเลยนี่อีกสักปีผ่อนผันกันไปก่อนโอ้เจ้านี่พอที่ไม่ต้องมาแย่ตอนนี้กำลังแย่ ทุกวันมันก็ไม่มีโอ้เจ้านี่ยืมมาไม่นานเลยนี่อีกสักปีผ่อนผันกันไปก่อน
เพลงนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เปลี่ยนบรรยากาศพัดลมมันขึ้นเลย ก็แปลว่าหนึ่งลูกบาศก์โยชน์ กว้างโยชน์ยาวโยชน์สูงโยชน์100 ปี ปี100 ปีต่อครั้งมีบุรุษเพศนำผ้าอย่างดีจากแคว้นกาสี มาลูบ ลูบนะจ๊ะ ทำอย่างเนี้ย จนกระทั่งสันฐานราบเรียบเสมอกับพื้นดินมันเกลี้ยงเสี่ยงไปแล้วเนี่ย นั่นแหละจ้ะ ยังไม่ถือว่าการหมดสิ้น <laughs> แห่งมหากัป ถึงตั้งประเด็นว่าแล้วกี่ลูก เอาว่าไม่ต้องรู้กันแล้วกัน เพราะนี่โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเนี่ยนะ ไม่ใช่มหาลัย นี่ก็ไปหาความรู้ระดับมหาลัยเอาเอง แต่นั้นระยะเวลาในหนึ่งมหากัป ก็คือช่วงระยะเวลาที่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปจนครบหนึ่งรอบจึงยาวนาน อย่างเนี้ย นานมากๆพอตามทันไหมจ๊ะ หลังจากนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงตรัสอุปมา เปรียบเทียบระยะเวลาในหนึ่งมหากัปเอาไว้อีก อุปมาหนึ่ง เราต้องจำนะจ๊ะเดี๋ยวคราวหน้าครูไม่ใหญ่มาเนี่ยอย่างทุมโลเนี่ยจะถามนะ นักเรียนต้องตอบให้ได้นะ ถ้าตอบไม่ได้นี่นะ ก็ต้องตอบให้ได้ <laughs> นี่นะ อีกอุปมาหนึ่ง โดยสามารถสรุปใจความให้เข้าใจ ง่ายๆได้ดังนี้ว่า ดังมี นครที่ กำแพงเมืองทำด้วยเหล็กขนาดใหญ่ ซึ่งมีความยาวขนาด1 โยชน์ หรือประมาณ16 กิโลเมตร กว้าง1 โยชน์สูงขนาด1 โยชน์ก็เหมือนลูกบาศก์โยชน์แต่กลวง เมื่อกี้ตัน ตามทันไหมจ๊ะ นี่เนาะ ถ้าเราจะคำนวณปริมาตรที่อยู่ภายในเขตกำแพงของนครแห่งนี้ทั้งหมด ก็ประมาณเอานะจ๊ะ ว่า 4,096 ลูกบาศก์กิโลเมตร หรือประมาณ 4,096,000 ลูกบาศก์เมตร ไม่ทราบถูกหรือเปล่านะจ๊ะเนี่ย เขาเขียนมาอย่างนี้เนี่ยไปช่วยกันคำนวณเอาหน่อยเนาะ ภายในนครแห่งนั้น จะถูกอัดแน่นไปด้วยเมล็ดพันธุ์ผักกาด ใครเคยเห็นบ้างเมล็ดพันธุ์ผักกาด กับเมล็ดพริกไทยไหนเล็กกว่ากันจ๊ะ เล็กกว่าเยอะไหมจ๊ะ เยอะแค่ไหนอ่ะ เลอ เม็ดงาได้ไหมจ๊ะ ขนาดเมล็ดงานะ เล็กกว่าเมล็ดงาอีกโอ้ เล็กกว่าเมล็ดงานะ นึกไม่ออกเคยแต่ฉัน ไอ้ตอนมันเป็นใบแล้วเนอะ <laughs> ไอ้ตอนเป็นเม็ดไม่เคยเห็น ภายในนครนั้นจะถูกอัดแน่นไปด้วยเมล็ดพันธุ์ผักกาดจนเต็มพื้นที่ไปหมด และในทุกๆ100 ปี จะมีบุรุษอีกแล้วไม่มีสตรีเพราะนั้นอย่าเสียใจนะ หยิบเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดออกจากนคร1 เมล็ดโอ้ว้าวแล้วเมื่อไหร่จะหมดสักทีแล้วจ๊ะเนี่ย โอ้ โอ้โห ไม่หมดสักที นี่100 ปี1 เมล็ด เมล็ดพันธุ์ผักกาดหยิบเอามาเมล็ดหนึ่ง เอามือกอบแล้วก็หมดเรื่อง <laughs> แม่ นั่นคือข้าวอุปมา นี่แหละจ้ะ